ยุคเฮอังช่วงเวลาที่ดูเหมือนสงบสุข แต่เบื้องหลังความงดงามของเกียวโตที่เต็มไปด้วยดอกซากุระบานสะพรั่งนั้น คือความขัดแย้งแต่เล่นมอก สิ่งที่ผมฝากถึงสิ่งที่ทำให้กับสองคนต่างทวงของฉัน น่าจะมีน้องสายศพของปกคนของเข้าทำเวลานั้น แต่สำหรับคำว่าไม่แน่มาถึงนี้ วันนี้แต่ต้องเติบโตโคศกข่าว คำตอบของพัญญาอย่างหน่วยงานของตัวเองเป็นสิ่งที่อ้างงดไก่ไพละ สำหรับพัญญาท่านหองคนทั้งบน สั้นสันพลคนนี้ เธอลบเอเศษศาสตร์เดบนครับ วันนี้ใส่เสื้อโหชาวคนเป็นทำนานสอนตัวซิ่งใส ธัญญานี้แต่ขยันกวงเวนมาก บานสับพังนั้นถือเวียนใบเป็นไก่หมด การไม่สายมันมาที่ไหน การออกแบรนด์ดันขยาย สวยออกแบรนด์เดียว ซึ่งออกแบรนด์เป็นแบรนด์ใส่น้องได้ใหญ่ใหญ่มาก ความหงความของกวานสับพันนั้นทึดขึ้นความเก่นสับพัง แต่ในการสับพังนั้นทำระดูจักกะ หนึ่งวันวันนั้นควรมาแบบเดียวตัดการขยัน ส่วนขยันของการมูลใหม่ คำมากในสดแบบคนวนไปถามโยมครับ ถ้าท่านไม่ให้กลัว คนของใดเป็นคนที่ต่างข้อตามตลก ปะตันในแม้เท่าเก่าเวียนครับ อยากกูการมันเป็นการต่างทัดโท ถ้าการกาดทุนใบเห็นแก้วรัน เป็นการปิดตัวความสะอาด ของความสงบสุขทำให้คนทสายงานขายไปเป็นตัวการกำหนด และการขายกันก็เป็นไปแล้วครับ การเตียนกันไว้ ทั้งหมดจากการใจแล้วงูที่จะพาคุณเจาะลึกทุกตำนานซามูไรและนินจาที่โลกต้องจารึก วันนี้เราจะพาไปพบกับเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกโลกบังคับให้ต้องกลายเป็นผู้กุมชะตากรรมของแผ่นดิน เพราะมันได้มอบโอกาสให้เขาได้เติบโตขึ้นภายใต้การจับตามองของศัตรู และซึมซับความขมขื่นของความพ่ายแพ้มาตลอดชีวิต การถูกเนรเทศไปยังแคว้นอิสุไม่ได้ทำให้ไฟแห่งความแค้นดับลง แต่กลับยิ่งสุมไฟแห่งความมุ่งมั่นให้ลุกโชนขึ้นในใจของเขา นี่ไม่ใช่เรื่องราวของชัยชนะที่ง่ายดาย แต่เป็นเรื่องราวของจิตวิญญาณซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุด ท่ามกลางความเงียบสงบของภูเขานแคว้นอิสุโยริโตโม ในวัยหนุ่มต้องใช้ชีวิตในฐานะนักโทษกึ่งเฉลย มันคือช่วงเวลาแห่งการฝึกฝนที่เข้มข้นที่สุด ไม่ใช่แค่การใช้ดาบหรือยุทธวิธีทางการทหาร แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งดุจหินผา เพื่อรอวันแก้แค้นชีวิตของเขา ในอิสุเต็มไปด้วยความหวาดระแวงจากไทระ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้สานสัมพันธ์กับซามูไรท้องถิ่นที่ภักดีต่อตระกูลมินาโมโตะอย่างเงียบๆ การเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างสมถะ การเข้าถึงจิตวิญญาณของซามูไรที่แท้จริง และการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น คือสิ่งที่เขาทำตลอดช่วงเวลาแห่งการเนเทศนี้ นินจาจากตระกูลไทระที่ถูกส่งมาเพื่อสอดแนมและรายงานความเคลื่อนไหวของเขา ไม่เคยได้รับข้อมูลที่สำคัญอะไรเลย อย่าเพราะโยริโตโมเรียนรู้ที่จะซ่อนความทะเยอทะยานไว้ในใจอย่างลึกซึ้ง และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย เขาได้เรียนรู้ว่าการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การใช้กำลัง แต่คือการใช้สติปัญญา และการสร้างพันธมิตรที่พร้อมจะสู้เคียงข้าง ในวันที่เหมาะสมที่สุด ทุกรอยแผลที่เขาสะสมจากการฝึกฝน ทุกหยาดเหงื่อที่ไหลลงสู่พื้นดินในป่าเขาของอิสุ คือเมล็ดพันธุ์แห่งการปฏิวัติที่กำลังเติบโตอย่างเงียบๆ และพร้อมจะผลิบานเมื่อเสียงเรียกแห่งสงครามดังขึ้น การต่อสู้กับความรู้สึกแห่งการพ่ายแพ้และการถูกดูถูกเหยียดหยาม คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดของโยริโตโมะ มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้นำที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งทางกาย แต่ยังแข็งแกร่งทางจิตใจด้วย ปี 1108 เสียงเรียกแห่งสงครามดังขึ้น เมื่อเจ้าชายโมจิฮิโตะปลุกระดมให้ตระกูลมินาโมโตะลุกขึ้นต่อต้านไทระ นี่คือช่วงเวลาที่โยริโตโมรอคอยมาทั้งชีวิต กำลังพลจากซามูไรท้องถิ่นที่จงรักภักดีต่อตระกูลมินาโมโตะนำทัพเข้าสู่สมรภูมิแรกที่แม่น้ำฟูจิกาวะ การต่อสู้ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด กำลังพลของโยริโตโมมีน้อยกว่าไทระอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่ไม่ธรรมดา ด้วยการใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด และการตัดสินใจที่เฉียบขาดในสมรภูมิแห่งนี้ นินจาจากตระกูลไทระพยายามลอบสังหารโยริโตโมหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ถูกขัดขวางโดยหน่วยคุ้มกันพิเศษที่เขาได้ฝึกฝนมาอย่างลับๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามเก็นเป สงครามที่แบ่งญี่ปุ่นออกเป็นสองขั้วอำนาจ หลักคือมินาโมโตะและไทระ ซึ่งเรื่องราวของสงครามนี้เต็มไปด้วยการทรยศหักหลัง และความภักดีที่หาซื้อไม่ได้ โยริโตโมไม่ได้ต่อสู้เพื่ออำนาจส่วนตัวเท่านั้น แต่เขาต่อสู้เพื่อฟื้นฟูเกียรติยศของตระกูลที่ต้องพ่ายแพ้ไปเมื่อหลายปีก่อน การรุกคืบของเขาไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่ แต่คือการสร้างฐานอำนาจที่แข็งแกร่งอันจากผู้คนที่ยังมีความหวังในตระกูลมินาโมโตะ ทุกย่างก้าวของกองทัพโยริ โทโมะคือการป่าวประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ยุคสมัยของไทระกำลังจะสิ้นสุดลง และยุคสมัยใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ภายใต้การนำของเขา การต่อสู้ที่แม่น้ำฟูจิกาวะ จบลงด้วยชัยชนะที่น่าประหลาดใจของโยริโตโมะ ซึ่งไม่ใช่เพราะกำลังคนที่เหนือกว่า แต่เพราะไทระเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกองทัพของโยริโตโมะ คิดว่ามีขนาดใหญ่กว่าความเป็นจริงมา กะจึงตัดสินใจล่าถอยไปเอง ซึ่งนับเป็นการเปิดทางให้โยริโตโมะได้รวบรวมกำลังพล และสร้างฐานอำนาจได้อย่างมั่นคงในเวลาต่อมา หลังจากชัยชนะครั้งแรกโยริโตโมะไม่ได้มุ่งหน้าสู่เกียวโตทันที แต่เขากลับเลือกที่จะสร้างฐานอำนาจในคามาคุระ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาคิดว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับการควบคุมอำนาจ และปกป้องตระกูลจากศัตรูที่ยังหลงเหลืออยู่ การตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของเขา เพราะเขารู้ดีว่าการยึดเกียวโตเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การปกครองยังญี่ปุ่นทั้งประเทศต่างหากคือเป้าหมายที่แท้จริงที่คามากุระโยริโตโมะได้สถาปนาสำนักโชกุนขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีเป้าหมายในการควบคุมอำนาจทางทหารและการปกครองของประเทศ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เพราะอำนาจการปกครองได้เปลี่ยนมือจากราชสำนักและขุนนางไปสู่ตระกูลซามูไรอย่างเป็นทางการ ปราสาทคามากุระไม่ได้เป็นเพียงแค่ป้อมปราการ แต่เป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ของประเทศ ที่นี่เองที่โยริโตโมะได้รวบรวมซามูไรผู้ภักดี และนักรบฝีมือดีจากทั่วสารทิศมาอยู่ภายใต้การบัญชาการของเขา รวมถึงการพัฒนากองทัพนินจาของตนเอง เพื่อสืบข่าวและทำภารกิจลับต่างๆ การใช้ประโยชน์จากนินจาในยุคนี้ยังไม่ได้เด่นชัดเท่าในยุคต่อๆไป แต่โยริโตโมะก็เห็นความสำคัญของพวกเขาในฐานะสายลับและนักลอบสังหารตั้งแต่แรกเริ่ม ความสัมพันธ์ระหว่างซามูไรและนินจาในยุคนี้จึงเป็นไปในลักษณะของนายบ่าวที่ชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น โยริโตโมยังได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารจัดการ ด้วยการออกกฎหมายและจัดระเบียบการปกครองภายในคามาคุระอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความมั่นคงและภาพลักษณ์ของผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่นักรบผู้กระหายสงครามเท่านั้น ในขณะที่โยริโตโมะกำลังสร้างฐานอำนาจในคามากุระ น้องชายต่างมารดาของเขา มินาโมโตะโนโยชิซึเนะก็ปรากฏตัวขึ้น ในฐานะนักรบอัจฉริยะผู้พลิกสถานการณ์ของสงครามเก็นเป โยชิซึเนะเป็นนักวางแผนการรบที่เฉียบขาด มีไหวพริบและกล้าหาญอย่างบ้าบิ่น ความสามารถของเขานั้นเหนือกว่าซามูไรคนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด เขาได้นำทัพเข้าสู่สมรภูมิที่สำคัญหลายแห่งและคว้าชัยชนะมาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการบุกปราสาทอิชิโดะหรือการยึดปราสาทอิชิยามะ แต่เรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้กลับสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โยชิซึเนะเป็นนักรบผู้ใช้กำลังและหัวใจในการต่อสู้เพื่อเกียรติยศ ในขณะที่โยริโตโมะเป็นนักปกครอง ผู้ใช้สติปัญญาและการเมืองในการควบคุมอำนาจการต่อสู้ที่โดดเด่นที่สุดของโยชิซึเนะคือการรบที่ดันโนอุระ ซึ่งเป็นสมรภูมิทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น การใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้นของเขาทำให้กองทัพไทระต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และยุติอำนาจของตระกูลไทระลงอย่างสมบูรณ์ แต่นั่นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความบาดหมาง ระหว่างสองพี่น้องเมื่อโยริโตโมะเห็นว่าชื่อเสียงและชัดโยชนะของโยชิซึเนะนั้นเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของเขา เขามองว่าโยชิซึเนะขาดการควบคุมตัวเอง และอาจเป็นภัยต่อการสถาปนาโชกุนที่มั่นคงในอนาคต ความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ที่แตกต่างกันนี้ จึงเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ และนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ดานโนอุระไม่ได้นำมาซึ่งความสุข แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของความแตกแยกครั้งใหญ่ที่สุด ระหว่างสองพี่น้อง โยริโตโมะเริ่มสั่งปลดโยชิซึเนะออกจากตำแหน่งสำคัญต่างๆ และแม้กระทั่งมีคำสั่งตามล่าตัวน้องชายของตนเอง นี่คือเรื่องราวที่ชวนให้ฉงใจที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เพราะเหตุใดผู้ที่นำมาซึ่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่จึงกลับกลายเป็นศัตรูของตระกูลเสียเอง คำตอบอยู่ในการมองโลกที่แตกต่างกัน โยชิซึเนะมองว่าสงครามคือการต่อสู้เพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตระกูล ในขณะที่โยริโตโมะมองว่าสงครามเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างอำนาจที่มั่นคงและถาวร โยริโตโมะหวาดระแวงในตัวน้องชายของตนเอง เพราะเขาคิดว่าโยชิซึเนะอาจจะกลายเป็นคู่แข่งทางการเมืองยังในอนาคต เขาไม่ต้องการให้มีผู้ใดมาแบ่งแยกอำนาจที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยความยากลำบาก ในขณะเดียวกัน นินจาจากตระกูลที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อโยชิซึเนะก็พยายามให้ข้อมูลและความช่วยเหลือในการหลบหนี แต่ดูเหมือนว่าชะตากรรมของโยชิซึเนะจะถูกกำหนดไว้แล้ว ตั้งแต่ต้น การหลบหนีของโยชิซึเนะเต็มไปด้วยการต่อสู้กับนินจาที่ถูกส่งมาจากฝั่งยอน โยริโตโมะและการหลบซ่อนตัวตามที่ต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอด การต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกำลังพล แต่เป็นการต่อสู้ด้วยกำลังพลโบ ที่ใช้ทั้งสติปัญญาและไหวพริบในการเอาชนะอีกฝ่าย โยชิซึเนะต้องเผชิญกับการทรยศจากเพื่อนร่วมรบหลายคนที่ไม่ต้องการจะขัดแย้งกับโชกุนคนใหม่ การต่อสู้ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าอำนาจทางการเมืองนั้นอยู่เหนือความสัมพันธ์ในครอบครัว และสามารถทำลายแม้กระทั่งสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดได้ เรื่องราวของโยชิจบลงด้วยโศกนาฏกรรม เมื่อเขาถูกต้อนจนมุมที่ปราสาทโคโรโมกาวะในแคว้นวุตสึ เขาถูกหักหลังโดยฟูจิวาระโนะยาซึฮิระ ผู้ที่เคยให้ที่พักพิงแก่เขาในวัยเด็ก ยาซึฮิระยอมสวามิภักดิ์ต่อโยริโตโมะและส่งทหารเข้าล้อมปราสาทเพื่อจับตัวโยชิ เรื่องราวของการตายของโยชิเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์บ้างก็ว่าเขาได้คว้านท้องฆ่าตัวตายเพื่อรักษาเกียรติยศของซามูไร บ้างก็ว่าเขาหลบหนีไปได้และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในที่แห่งหนึ่ง แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไร โยชิเนะได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของนักรบผู้ภักดี ที่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่ยุติธรรมจากอำนาจทางการเมือง การตายของเขาไม่ได้เป็นเพียงการสิ้นสุดของชีวิตนักรบผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังอันเป็นการเตือนใจถึงความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน เมื่ออำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง การตายของโยชิยังคงเป็นบาดแผลในจิตใจของชาวญี่ปุ่น มาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของเขาถูกนำไปสร้างเป็นละครและภาพยนตร์มากมาย สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับโยริโตโมะ มาแล้วการกำจัดน้องชายของตนเอง คือความมั่นคงให้แก่โชกุนของเขาเอง เขาเชื่อว่าเพื่อการปกครองที่ยั่งยืนจำเป็นต้องกำจัดทุกปัจจัยที่อาจเป็นภัยคุกคามออกไปให้หมดสิ้น การตายของโยชิซึเนะจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีใครสามารถยืนหยัดต่อกรกับอำนาจของโยริโตโมะได้อีกต่อไป นี่คือการกระทำที่โหดร้าย แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับวิสัยทัศน์ในอนาคตของเขา หลังจากที่กำจัดไทระและน้องชายของตนเองอย่างโยชิซึเนะแล้ว โยริโตโมะก็ได้รับตำแหน่งโชกุนอย่างเป็นทางการในปี 1192 ณ คามากุระ นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคเฮอัง และการเริ่มต้นของยุคคามากุระ ซึ่งเป็นยุคแห่งการปกครองโดยซามูไรที่ยาวนานกว่า 700 ปี การสถาปนาโชกุนครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่เป็นการรวบรวมความร่วมมือจากซามูไร และขุนนางที่เชื่อมั่นในตัวโยริโตโมะและความสามารถในการรวมชาติของเขา การปกครองของโยริโตโมะไม่ได้มีเพียงแค่การใช้กำลังเท่านั้น แต่เขายังได้จัดตั้งรัฐบาลที่เรียกว่าบากุฟุ เพื่อควบคุมอำนาจทางทหาร การเมืองและการยุติธรรมทั่วประเทศ โยริโตโมะได้สร้างระบบการปกครองที่แข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลกระทบต่อญี่ปุ่นมาอีกหลาย ร้อยปีความสำเร็จของเขา สะท้อนให้เห็นว่าการเป็นผู้นำที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญในสนามรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารจัดการ และการสร้างความร่วมมือจากผู้คนรอบข้างด้วย เขาได้วางรากฐานที่มั่นคงให้กับยุคสมัยใหม่ของญี่ปุ่น ซึ่งแตกต่างจากยุคของไทระที่อำนาจอยู่ภายใต้การควบคุมของคนเพียงไม่ เดากี่คน โยริโตโมะทำให้ซามูไรทุกคนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการปกครอง นี่คือความหมายที่แท้จริงของการแสดงให้เห็นถึงความพยายามร่วมกันที่เราได้กล่าวถึงไปในตอนต้น ความร่วมมือและความเชื่อใจที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดชีวิต คือปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถสถาปนาอำนาจที่มั่นคงได้สำเร็จ และนั่นคือเหตุผลที่เขาสามารถยืนหยัดอยู่ได้นานกว่าตระกูลไทระที่พ่ายแพ้ไปแล้ว แม้ว่าโยริโตโมะจะสามารถสถาปนาอำนาจของตนเอง และสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศได้แล้ว แต่ชีวิตของเขากลับต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมส่วนตัว และโรคภัยไข้เจ็บ เขาต้องสูญเสียลูกชายคนโตและคนสำคัญในชีวิตไปหลายคน รวมถึงอาการป่วยที่รุมเร้าทำให้เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ทั้งทางกายและใจ เรื่องราวของโยริโตโมะสอนให้เราเห็นว่า การขึ้นสู่จะ สุดสูงสุดของอำนาจไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงกว่าเดิม และความรู้สึกโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเข้าใจ การที่เขาสั่งสังหารน้องชายของตนเองทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิด และความหวาดระแวงไปจนวันสุดท้ายของชีวิต นินจาที่ถูกส่งมาเพื่อลอบสังหารเขา จากตระกูลที่ยังคงไม่พอใจในตัวเขา พยายามที่จะเข้าถึงตัวเขาอยู่ตลอด เวลาทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง และไม่มีวันได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เรื่องราวของเขาเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งถึงความซับซ้อนของความเป็นมนุษย์ ผู้ที่สามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ไม่สามารถเอาชนะความโดดเดี่ยว และความเจ็บปวดในใจของตนเองได้ การที่เขาได้กลายเป็นโชกุนคนแรกของญี่ปุ่น นั้นก็เป็นเสมือนดาบสองคมที่มอบทั้งอำนาจและความทุกข์ให้กับเขา ชีวิตของมินาโมโตะโนะโยริโตโมะจบลงอย่างเงียบๆในปี 1199 เมื่อเขาเสียชีวิตจากอาการป่วย แต่เรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ และเป็นรากฐานของยุคสมัยคามากุระที่รุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น จากเด็กหนุ่มที่ถูกเนรเทศ และต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่โหดร้าย เขากลับกลายเป็นผู้สถาปนาอำนาจโชกุนที่มั่นคง และเปลี่ยนชะตากรรมของประเทศไปตลอดกาล เรื่องราวของโยริโตโมะไม่ได้มีเพียงแค่การต่อสู้กับศัตรูภายนอก แต่ยังเป็นการต่อสู้กับความรู้สึกผิด ความหวาดระแวง และความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นจากเส้นทางที่เขาเลือกเดิน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความสามารถในการรวบรวมผู้คนเข้าด้วยกัน เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือพลังที่แท้จริงที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ และนั่นคือความหมายของความรู้สึกแห่งความสมบูรณ์ที่เขาได้สร้างขึ้นมา การจากไปของเขาเป็นจุดจบของชีวิตหนึ่ง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ที่ยังคงส่งผลต่อญี่ปุ่นมาจนถึงทุกวันนี้ และหากคุณชื่นชอบ เรื่องราวการต่อสู้ของซามูไรผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกด subscribe เพื่ออไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวในโลกของซามูไรและนินจาจาก Samurai Way 69 นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ